สิบ
สิบ
มีนา
สิบมีนา
สองห้าสองสี่
สองห้าสองสี่
สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น
สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์
นครสวรรค์
นครสวรรค์
ตอนนี้เจ้าชะตาเนี่ย
ตก
กำลังร้อนใจเพราะว่ากำลังเดินเรื่องที่จะไปเมืองนอกนะปกติไปญี่ปุ่นเป็นประจำตอนนี้มาพัก
อืม
รอลื่นเรื่องไปต่อทีเนี้ยไปตรวจร่างกายเนาะ วีซ่าออกแล้วรอแค่ใบตรวจโรคแต่ไปตรวจหมอบอกว่าระบบคลื่นไฟฟ้าหัวใจ มีผิดปกตินิดหน่อยแต่ไม่เป็นปัญหา วงเล็บเหมือนว่าหมออยากคุณหมอที่ตรวจโรคที่จะทำให้ไปเมืองนอกเนี่ยเหมือนอยากได้มันนี่จากเรานิดหน่อย คุณน้องสาวของเจ้าชะตาก็เลยถามว่าถ้าเราจ่ายตรงนั้นอะแล้วมันจะจบไหม
อืม อืม
อ่ะ ตัววิเคราะห์ดวงไปนะ คุณนะนะในฐานะที่พี่เป็นพยาบาลที่เชี่ยวชาญด้านหัวใจและหลอดเลือด อันนี้เรามองถึงเรื่องสุขภาพก่อนนะ หัวใจเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่มันไม่สามารถไอ้นี่ได้ตัวเองมันไม่สามารถ control ได้หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆแล้วหัวใจจะกราฟหัวใจจะปกติได้อย่างเงี้ยมันไม่ได้ นะคะทีนี้ถ้าเราปกติเวลาไปทำเมืองนอกไปทำอะไรพวกนี้มันจะต้องมีโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานแต่ถ้าให้พี่แนะนำโดยการไม่ต้องเสียเงินให้คุณหมอท่านนั้นที่ให้เซ็นผ่านเนาะพี่แนะนำให้เราหา second หรือ third opinion ก็คือหาหมอที่สองหรือหมอที่สามโดยที่แค่ walk in ไปตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจถ้าทำแค่ อี เค จี นะคะพี่ไม่แน่ใจว่าทำ อี เอส ที Echo หรือ อี เค จี ก็คือดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจดูอัลตราซาวด์หัวใจหรือวิ่งสายพาน เนาะแต่ถ้าสมมุติว่าตัวเองมองว่าหมอท่านนั้นอยากได้อะไรบางอย่างจากตัวเองแล้วจ่ายแล้วมันจะจบไหมนะพี่แนะนำให้เราไปหาหมอคนที่สองการตรวจคนที่สองการตรวจคนที่สามไปหา third ไปหา second opinion ว่าตกลงอ่ะไอ้คลื่นไฟฟ้าหัวใจที่มันผิดปกติมันผิดปกติจริงไหม สมมุติเฉยๆว่าเราไปตรวจช่วงสงกรานต์ที่เราดื่มแอลกอฮอล์เยอะไปเฉลิมฉลองเยอะไปแล้วปรากฏว่ามันเหมือนจะวูบเพราะมันนอนน้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือ การที่ไป กินของหรือท้องเสียนะคะตัวกล้วยหอมก็จะมีพวกโพแทสเซียมสูงอย่างนี้นะ หรือว่าการที่ท้องเสียก็จะทำให้โซเดียม loss โพแทสเซียม loss ได้พวกนี้มีผลที่ทำให้คลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติทั้งหมดค่ะคุณนานะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือพูดถึงมุมพยาบาลก่อนเนาะ อ่ะส่วนคำถามที่น้องเขาร้อนใจก็คือตอนเนี้ยพี่ชายเขาไปตลอดเขาอยากรู้ว่าพี่ชายเขาจะได้ไปทำงานที่ญี่ปุ่นไหมเพราะวีซ่าผ่านแล้วเหลือแค่ใบของการไปเมืองนอก